ครับ เจอกันอีกแล้วครับคลิปนี้ จากร้าน w w w เครื่องอัปเดต .com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ระเบิดเหมือนกัน ไม่ใช่ระเบิดของจริงเหมือนกัน เป็นระเบิดไฟแช็กเป็นระบบเป็นรุ่นUSA M26A1 ครับ หรือบ้านเราเรียกพากันเรียกว่าลูกเกี้ยง นี่ครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นลูกเกี้ยง เนี่ยครับ
มาการบ้านนี่ไง
M26A1 ตัวนี้ก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ด้วย สามารถวางที่โต๊ะรับแขกได้แน่เป็นที่เขี่ยบุหรี่ สามารถวางโชว์ได้ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่ในตัวก็เหมือนกัน อย่างตัวเนี้ย มันจะสวยครับ เวลาเรามาประกอบกันกาวตาช้างติดไปเนี่ย นะครับ ขนาดเขาจะเท่าของจริงเลยเนี่ยกำแล้วก็จะเป็นไฟแช็ก มีไฟแช็กด้วยครับเนี่ย เนี่ยครับ ไฟแช็กสู้ลมนะครับพวกเนี้ย ก็คือลมพัดแรงๆก็ไม่ดับพวกเนี้ย จะสู้ลม สีสวยไฟแช็ก ตัวนี้ราคาไม่แพงดูในเว็บได้ น่าจะ200กว่าบาท ยังไงก็เข้าติดตาม ผมจะทิ้งลิงก์เว็บให้ หรือว่า add ID Line มาครับ Line ID P 087 337 059แล้วยังไงก็สามารถสอบถามได้ ยังไงท่านใดสนใจสินค้าพวกนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บได้ หรือกดติดตามเราก็ได้ เราจะมีสินค้าอัปเดตใหม่เรื่อยๆครับ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยลูกระเบิดอย่างเงี้ย M26A1 สวย เนี่ย ไฟแช็กสู้ลมนะครับ สวยมาก ยังไงก็ฝากกดติดตามให้เราให้ร้านเราด้วย เพราะร้านเราจะมีสินค้าอีกเยอะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทุกตัว การใช้งานจริงว่าใช้งานได้จริงๆ ครับ สวัสดีครับ